ฮัลโหลสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะแนนก็ขออนุญาตนะคะเป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างทุกท่านแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะวันนี้นะคะก่อนอื่นนั้นจะต้องบอกก่อนนะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะได้รับการอนุญาตให้เผยแพร่ 100% เต็ม จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นนะคะ ขออนุญาตอ่านไพ่โดยที่ไม่ติดกรรมต่อกันนะคะโอเคค่ะไพ่ที่ได้ในวันนี้นะคะก็คือ The Teacher นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกกับคุณผ่านไพ่ใบนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะมีเหตุและผลของมันเสมอ ที่ คุณเติบโตนะคะจนถึงทุกวันนี้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าดีหรือไม่ว่าไม่ดีนะคะมันก็ทำให้คุณเติบโตขึ้นแล้วก็ทิ้งอะไรบางอย่างไว้ให้กับคุณเสมอ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรียนรู้จากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดให้ได้เต็มที่ที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในอดีตนะคะสอนให้คุณเป็นคนที่ สามารถเป็นตัวของตัวเองได้และเลือกในสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเองในปัจจุบันและในอนาคตฉะนั้นแล้วอะค่ะอะไรก็ตามแต่ที่ผ่านเข้ามานั้นน่ะไม่ว่าคุณจะเลือกมันด้วยแรงกดดันจากภายนอกแรงกดดันจากคนที่คุณรักหรือว่าแรงกดดันจากตัวคุณเองนะคะหรือว่าความที่ คุณโตยังไม่พอที่จะรู้ว่าสิ่งที่คุณเลือกจะส่งผลยังไงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อยและคุณเลือกที่จะทำและคุณคิดว่าในวันนั้นน่ะคุณสามารถยอมรับผลที่จะตามมาได้แต่พอมาถึงจุดๆนี้เวลานี้คุณกลับไม่สามารถที่จะรับผลที่ตามมา จาก เหตุการณ์นั้นได้นะคะเพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณมองเห็นเพียงแค่ส่วนเดียวของเหตุการณ์ที่คุณได้เลือกหรือสิ่งที่คุณได้ทำลงไปนะคะยิ่งในเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรด้วยความฉาบฉวยหรือว่าด้วยอารมณ์ที่ดิ่งอารมณ์ที่ดาวแล้วก็อารมณ์ที่แบบต้องหาทางออกให้ได้อะทางออกของคุณนะคะจะเป็นทางออกที่สามารถแก้ปัญหาได้เฉพาะในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นฉะนั้นแล้วเนี่ยในระยะยาวนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างส่งผลกระทบเสมอ มันเป็นวัฏจักรมันเป็นสายป่านที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะฉะนั้นแล้วอะค่ะลองดูทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวคุณให้ดีนะคะ การอธิษฐานของคุณสำคัญมากๆนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณจะอธิษฐานหรือขอพรอะไรอ่ะคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสิ่งที่คุณจะอธิษฐานร้องขอนั้นน่ะจะส่งผลยังไงกับคุณในอนาคตนะคะหรือคุณบางคนน่ะที่ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดที่คุณเชื่อมาว่าเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยสิ้นสุดแล้วนะคะอย่างน้อยที่สุดอะค่ะเรียนรู้กับปัจจุบันให้ดีให้เต็มที่ที่สุดนะคะในวันสุดท้ายของคุณไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเชื่อ มันจะสำเร็จในวิถีของคุณเสมอ นะคะ ถ้าคุณมองว่าคุณไม่คู่ควรที่จะเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ ก็ขอให้กลับไปทบทวนอดีตดูค่ะว่าการกระทำอะไรของคุณนะคะ ในอดีตอะคุณเคยทำอะไรมาบ้าง แล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นกระทบตัวคุณยังไง กระทบคนรอบตัวคุณยังไงนะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงในช่วงเวลานั้นนะคะ แล้วในช่วงเวลานั้นอะ คือคุณทำอะไรลงไปบ้าง แล้วคุณนึกถึงอะไรได้บ้างนะคะ ก็ให้เรียนรู้ให้ได้มากที่สุด และเข้าใจและยอมรับ และถ้าเกิดว่าอะไรที่คุณคิดว่ามันสมควรที่จะเปลี่ยน เพื่อที่ตัวคุณจะได้เป็นคนที่ดีขึ้นหรือในเวอร์ชันที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณต้องการที่จะเป็นหรือคุณถูกสร้างมาให้เป็นน่ะ คุณจะสามารถมองเห็นมันได้อย่างชัดเจนนะคะ กี่ร้อยพันความรู้อะก็ไม่เท่าตัวคุณได้เจอได้พบและได้เรียนรู้มันด้วยตัวเองนะคะ ทฤษฎีอะต่อให้มีเป็นร้อยเป็นพันอะก็ยังไม่เท่าการปฏิบัติที่ให้ได้รู้จริงเห็นจริงเข้าใจตามจริง ที่คุณสามารถรับรู้และก็เรียนรู้ได้ และในแต่ละคนการตื่นรู้หรือเวลาของการเจริญเติบโตของเขาเหล่านั้นน่ะไม่เท่ากัน ฉะนั้นแล้วอะค่ะ อย่าคาดหวังอะไรจากใครให้เขาได้เห็นภาพในมุมเดียวกันกับคุณ หรือให้เขารู้สึกแบบเดียวกันกับคุณกับการกระทำที่คุณถูกกระทำมาค่ะขอขอบคุณสำหรับทุกไลค์ คอมเมนต์ thanks Subscribe แล้วก็ทุกๆการติดตามและสนับสนุนมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดคอมเมนต์หรือว่ากด Subscribe ไว้แล้วก็กดกระดิ่งติดตามไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย